ไหว้ครูครับ
เดินทางมาถึงมวยคู่นี้ก็เป็นมวยคู่ที่3นะครับสำหรับมวยรายการ นะครับข้ามโค้งถึงไหมอ้าวสวนทางกันเสียแล้ว แน่ ไม่รู้แล้วครับผมจะไปทางนี้ คุณมาเดินครับสวนทางผม
รู้สึกความสูงนี่ทางฝั่งของ
ออกขวาเหมือนกันมันก็จะตามตูดกันไปนะครับ
สวนหลวงเล็กนี่จะ
นี่บางคนออกได้
ยาวกว่านะครับ
โอ้ง่ายๆว่าสวนเลนนะ
เอาละครับ
ดูนะครับ
ไหว้ครูเรียบร้อยครับ เอาละครับมาดูกันครับคู่ที่3นะครับ นี่ครับความสูงชัดเจนเลยครับฝั่งของ สวนหลวงเล็กครับ
ก็นะครับ เสร็จสิ้นจากการรำไรและไหว้ครู
ดูว่าจะเข้าวินได้หรือไม่ครับค่ายช่อมะม่วงยิมนะครับ โอ้ย แหมเล่นแบบนี้เลย
ยก
อ่ะยกที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งนะครับ5 ยกนะครับ 2 นาทีพัก 2มาดูมวยคู่นี้
คาถานี้จะได้ผลหรือเปล่าเริ่มขึ้นครับ เอาละครับ
สวนหลวงเล็ก
สวนหลวงเล็กไฟแดงไฟน้ำเงินเพชรนำโชค
สวนหลวงเล็ก ช่อมะม่วงยิ้มมา
เอาละครับ
ต้นนะครับ
จ้องกันอยู่ครับเอา
ตำบลปงประไหวจงเข้าประกวด
ละครับเอา
ทีมงานช่อมะม่วงยิ้ม
แหมแตะหมัดไปสักทีหนึ่ง
ยึบขยับผู้นี้ใช้กรรมการผอ.ธงชัยเป้าทอง
กรรมการธงชัยครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ด้านมุมน้ำเงินนั่นคือ
โอ้ดูเชิงครับเตะขวาเบาๆไปทีหนึ่ง
เพชรนำโชค นำโชคหรือนำอะไรนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปมา
ต่อยซ้ายไปแหแย็บซ้ายครับ
โชคร้ายหรือโชคดีนะครับเดี๋ยว
เตะขวาโอ้โหเตะขวาเต็มๆครับโอ้หนักๆเลยแต่เตะก้านคอไม่โดนครับ อาจจะไปฟันศอกครับเอาแล้วครับตีเข่าครับโอ้โห
ก็ไฟแดง น้ำมันพันมือนะครับชกเป็นคู่ถัดไป
นี่ครับด้วยความสูงครับฝั่งของ นี่ครับ
เป็นผู้ฟ้าประธานสีสันป่าเสือกินก็ไฟแดง
เพชร สวนหลวงเล็กครับ สูงกว่าครับตีเข่าขวา เอายังไงดีครับตอนนี้ กรรมการธงชัยแยกออกมา ไปต่อครับ เตะไม่โดน
ยกขยับขยับ
ยกหนึ่งอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
ยังจดจดจังจัง
เอาทำอย่างไรครับโอ้โหเคลียร์กันไปมาครับตอนนี้
เพชรนำโชคนะครับน้ำเงินมุมแดงน้ำเงินมา
เอาทำยังไงเตะเอา วางแข้งไปก่อนครับ ทีบโอ้โห เตะไปโดนครับโดนหมัดนะครับแหมโดนแขนนะครับ แต่โอ้ยเกือบครับเกือบ ถีบซ้ายไปทีหนึ่ง เอาละครับนี่ครับประมาทไม่ได้ครับต่อยซ้ายต่อยซ้ายโอ้โหโดนนะครับเอ้ายังไงครับจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ
ขวาไต่ขวาไต่ซ้ายมา
เอาละครับ
ขาชิดจิต
ตีเข่า ตีเข่าซ้าย หมดยกที่หนึ่งครับเอาละครับแต่ยังปิดเกมไม่ได้ครับฝั่งของสวนหลวงเล็กยกสองครับ เอาละครับเดินเข้าหาเลยครับสวนหลวงเล็กเตะไม่โดนครับ เตะขวาเข้าไปเตะไม่โดนโดนถีบขวาครับเอาเดินเข้าหาเอ้ายังไงครับแม่เข้าหลวมไม่ได้นะครับฝั่งของเพชรนำโชคครับถีบขวาโอ้โหเอาแล้วครับ ทำอย่างไร มาแล้วครับ ตีเข่าขวา ตีเข่าครับ
หลวงจับได้รับเคาะ
ตีเข่าโอ้โหยัดไปทีหนึ่ง
เข่ายัดไส้
เอาแล้วครับไปต่อครับเดินต่อครับฝั่งของสวนหลวงเล็กเตะไม่โดนครับเพชรนำโชคสวนหลวงเล็กทำอย่างไรครับ เดินเข้าหาเตะไม่โดนเหมือนกัน
หลวงเล็ก
เอาแล้วครับ
เร็วเร็วมา
เดินต่อครับ เตะขวาได้เตะขวาได้เหมือนกัน
แม่สวนหลวงเล็กบอกมือบอกเข้ามาเข้ามา
ทีบขวา
เข้ามาเนาะ
เอาเดินต่อครับไล่ต้อนเลยครับสวนหลวงเล็กเตะติดแขน
มันไม่ถอยมันจะเข้า
เตะขวาเตะขวาเข้าไป เอาแล้วครับเริ่มสนุกแล้วครับ เดินต่อเตะไม่โดนครับทีบขวาไปก่อน เดินต่อเตะขวาเตะวืดไปอีกแล้วโอ้โห ลุยต่อครับ สวนหลวงเล็ก
ผู้ใหญ่
เดินต่อครับ
นำน้ำปานะมาให้
เตะขวาเบาๆเตะไม่โดน อ้าวยังไงครับทีบ เอาแล้วครับกองเชียร์บอกไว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 โอ้โหเตะเอายังไงครับเตะขวาครับทีบขวาต่อยซ้ายเอาจะปิดเกมเลยเหรอครับโอ้โหแล้วยังไงครับกันได้กันอยู่ไม่อยู่กันอยู่ไม่อยู่โอ้โห เอาแล้วครับการปิดเกมเลยครับไหวไม่ไหวครับจะต้านอยู่หรือเปล่า โอ้โหยังต้านอยู่ครับฟาคอนเพชรนำโชคครับ แล้วก็หมดยกสองโอ้โห การปิดเกมอีกแล้วครับ เริ่มครับ เอาละครับไปต่อครับเตะครับเอาละครับถามอย่างไร ประกบวงในตีเข่าขวา ตีเข่าซ้าย ตอนนี้ครับปีกันอยู่ครับตีเข่าขวาครับ ตีกันไม่ถนัดครับกรรมการธงชัยแยกออกมาครับ ทีขวาเอาแล้วครับเริ่มสนุกแล้วครับยกที่สามครับต่อยหมัดไล่ต่อยหมัดครับเอา ตีเข่าขวาครับตีเข่าขวา ตีเข่าขวาเอาแล้วครับเริ่มตีได้ครับปากของเพชรนำโชคครับ เอา เอาโอ้ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห พลิกล็อกครับคุณผู้ชมครับ หลังจากสองยกนี่โอ้โห ไล่ยำอยู่ดีๆครับ ยกสามครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมครับ
ยกสองนั้นจะน็อกเขาอยู่แล้วนะครับ
โอ้นี่แหละครับอย่างที่บอกครับ
ไม่รู้แล้วครับ
โอ้ กรรมการชูมือให้เพชรนำโชค ป.ไผ่แดงครับ
พลิกซะแล้ว
กลับมาเอาชนะน็อกเอาท์ได้ในยกที่ 3 นะครับ คุณผู้ชมครับดูภาพช้านะครับ นี่ครับตีเข่านะครับ แล้วก็โอ้โห นี่แหละครับ
นอนอยู่มาแล้ว
โอ้หมดเลยครับ สุดท้ายก็เรียบร้อยเลยนะครับ
เจอลูกคู
กรรมการก็นับถึง 10 นะครับ โอ้มีอัดฉีดด้วยนะครับ โอ้ได้อัดฉีดเลยครับ โอ้เป็นโบนัสครับเป็นโบนัสเลยนะครับ